พร้อมลุยนัด 2 ฟุตซอลช้างศึกฟื้นฟูร่างกาย เตรียมดวลคิวบานัด 2 วันอังคารนี้ อาร์เจนตินาถล่มยับ สเปนเปิดหัวสะดุด ผลฟุตซอลโลก 2024 ทั้งหมดนี้ติดตามได้ที่ฟุตบอลนิว สวัสดีครับ ช่องฟุตบอลนิวจะนำข่าวสารฟุตซอลโลก 2024 มาฝากกันนะครับ ไปกันที่ข่าวแรกนะครับ ช่วงนี้นะครับทัพช้างศึกตัวเล็กของเรานะครับกำลังใจดี หลังจากเปิดศึกฟุตซอลโลกได้สวยหลังเอาชนะโครเอเชียไป2-1 ส่งผลให้นะครับนักฟุตซอลของเราได้รับเงินรางวัลอัดฉีดในเกมแรก 1 ล้านบาท และผู้จัดการทีมขอขอบคุณกำลังใจทั่วประเทศที่ส่งมาร่วมเชียร์และทัพนักเตะฟุตซอลทัพช้างศึกนะครับเตรียมฟื้นฟูร่างกายเตรียมดวลคิวบานัดที่ 2 ในวันอังคารนี้นะครับทางด้านรณชัยจูวงสุขเผยนัด 2 ไม่ประมาทคิวบาตั้งเป้าเก็บชัยการันตีเข้ารอบ 16 ทีมโดยทางมิเกลโรดิโก้นะครับเฮดโค้ชมอบหมายให้โค้ชฟิตเนสนะครับนำนักเตะทุกคนฟื้นฟูร่างกายในสระว่ายน้ำเพื่อให้มีความพร้อมก่อนลงเล่นเกมที่ 2 นะครับและโปรแกรมของทีมชาติไทยนะครับจะแข่งขันนัดที่ 2 ที่สนามบูคาร่ายูนิเวอร์เซลสปอร์ตคอมเพล็กซ์สนามเดียวกับนัดแรกนะครับทีมชาติไทยของเรานะครับจะพบกับทางด้านคิวบาวันที่ 17 กันยายนนี้นะครับเวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับมีถ่ายทอดด้วยนะครับทางทีสปอร์ต 7 อย่างไรก็ตามนะครับฝากแฟนฟุตซอลทุกท่านช่วยส่งกำลังใจเชียร์ฟุตซอลทัพช้างศึกของเราได้เก็บชัยชนะให้ได้นะครับและเราไปชมผลฟุตซอลโลกสายอื่นกันนะครับไปดูกลุ่ม C กันก่อนนะครับอัฟกานิสถานชนะแองโกลาไป6-4นะครับอาร์เจนตินาชนะยูเครนไป7-1นะครับส่วนตารางคะแนนอันดับที่ 1 เป็นอาร์เจนตินานะครับตามมาด้วยอัฟกานิสถานและอันดับ 3-4 ตามลำดับนะครับต่อไปมาดูกลุ่ม D กันนะครับนิวซีแลนด์แพ้ลิเบียไป1-3 ส่วนทีมชาติสเปนนะครับเปิดหัวสะดุดเสมอคาซัคสถานไป1-1ส่วนตารางคะแนนนะครับอันดับ 1 จะเป็นทางด้านทีมชาติลิเบียตามมาด้วยทีมชาติสเปนที่ตามมาเป็นอันดับที่ 2 ส่วนอันดับสุดท้ายเป็นนิวซีแลนด์นะครับและนี่ก็เป็นข่าวสารฟุตบอลในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลนะครับสำหรับวันนี้ก็กราบขอลาไปก่อนขอบคุณครับสำหรับการรับชม